อ้าวอุตส่าห์เปิดหน้าต่าง แม่ง spawn kill ไปสองคน
ไปแล้วนะลั่นหัว
โคตรโฉด
อ้าวรันแจ๊รันแจ๊
ไม่ไหวแล้วต้องวิ่งออก
ไปแล้ว
ไม่ไหวแล้วต้องเดินเล่น
ทำไมทีมนี้มันเดือดจังวะ
ไม่เดินเล่น
โอ้ยอยู่กับคุณสองคนเลย
เฮ้ยโอ้
โอ้ยยังไม่โดน
พอดีไหวพอดีพอดีทั้งคู่เลยตีโฟร้อยไป
ไม่เดือดจังวะ
มาทำอะไรเนี่ย
มีอะไรไหมเนี่ยโอเคกูหน้าด้านแล้วนะไอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่หลังเคาน์เตอร์นี่ มีหลอดซันก้าด้วยนะ
เยเกอร์ตัวไหนเยเกอร์
โหลหลังเจเกอร์หลัง
ตลอดตลอดตลอด
อย่าหลังนี่
โอ้ยเยอะ ตลอดอยู่นี่ตลอดอยู่นี่ มันเกือบลั่นน่าตีนแตกไปหนึ่ง
ก็มันไม่ขยับคนจะเล่นคอร์
โอ้โหแม่งเอาปืนจ่อหน้ากูเลย ดีนะกูปิง
โน่
บอกว่าไม่ใช่กู
no
มาเลยทำคนเดียว
จะไปรู้ไหม ไม่ได้อยู่ในตี
อ้าวตายไปสอง เอ้ย เอ้ย
แสงฟิวสี่ตัว
เอ้ย
คุณ
ฮะ
แสงฟิวสี่ตัว จบแล้วไหม